นะครับ ตอนนี้
เอาสิถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอครับ ผมเปิดคลิปด้วยเลย วันนี้ไปไหนครับโกเอสเปิดคลิปให้หน่อย
ผาเป้า
ผาเป้านะครับโกเอสบอกว่าขอเตรียมตัวมากี่เดือนครับโกเอส
โย่3 เดือนเลยนะ
โอ้เป็นไดเป็นไดเป็นไดนับถือนับถือโกหกเมียมาจนได้นับถือ
ผมไม่ได้โกหกครับ เมียบอกว่าก่อนไปขึ้นเขาขึ้นเราก่อนไหมคะ
นี่
แค่นั้นเอง
ผมไม่ต้องขอใครครับ ไม่รู้จะขอใครเพราะเด็กมันเยอะจริงๆ
เด็กมันเยอะจริง
ขออภัยในบางลีลา
อย่าใจเย็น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 
มีข้อความจากทางบ้านนะครับ แล้วน้องเสื้อเหลืองทำไมไม่ชวนมา
นี่ครับฝากก็มานะครับ วันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เดี๋ยว
วันนี้มาส่งวันนี้มาส่ง
มาส่งนี่หรือเปล่า
มาส่งมาส่ง
อย่าทำเหมือนโกเอสนะป๋า เดี๋ยว ไม่เอา เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้
มาส่งเหมือนกัน
โอเค จะไปทางเลือกครับวันนี้
วันนี้บรรยากาศเป็นใจมากหลังจากที่ฝนตก2 วันติด ไม่มีทีท่าว่าหยุดพวกเรา พอพวกเราเคลื่อนตัวเท่านั้นแหละ ฝนตกก็จะไปอยู่เลย ไปครับฝนหยุดแล้วครับ ลุยครับวันนี้
วีซ่าผ่านแล้วเนาะ
มาทำบาร์บำเพ็ญประโยชน์ครับวันนี้
โอเคครับ
โครงการเรา ไปทำห้องน้ำ ที่อุทยาน
ครับ
เป้าครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นไป
ไปทำห้องน้ำเพื่อ มีคนได้ใช้ประโยชน์ครับเป็นรอบนี้มีสาระนิดนึง ไปเจอกันครับผม
ไปเจอกันครับ หลังจากขึ้นมานะครับ ผาเป้าผาแดงครับเราพักผ่อน เขาโกหกเมียมาอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่อะไรนี่ พี่เสียครับ
อพอลโลครับ
อพอลโล ถ้าอยู่คนเดียวนี่กลางกี่ชั่วโมงครับพี่เสีย
เดี๋ยวน่าจะมีชั่วโมงนึงครับ จะตั้งครบเสา
อพอลโลนะครับนี่
ประมูลจากนาซามา
โอ้อันนี้คือถ้ากลับก็ขึ้นเลย เป็นไงครับจะนูถึงแล้ว
เมาเหล่าข่าวโบกเนื่องจากเติ้งหาย
อ้าวเฮ็ดเดียวละเฮ็ดเดียวละ
บ่ไหวบ่กุ้มมือแน่นอน
โอ้คือไปตะเวนแท้ ยังไงยังไง ยังไงเรา
วิวดีครับ อยากใครที่ไม่ได้มาอยากให้มาสัมผัสจริงๆนะครับ
ไม่ได้พูดอย่างนี้ตอนแรกๆไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
แต่ว่า ทางดีขี่สบาย
โอเค
จริงๆ แป๊บเดียวครับ แค่หลับตาเดียวเท่านั้น ไม่ได้ถึงนะครับ ตกหลุม
ทางดีขี่สบายไม่มีอยู่จริงครับ บอกเลย
โอ้สังกะสีที่เอามาคือตีใช่แล้ว แต่ก่อนไม่มีสังกะสีใช่ไหมพี่ แต่ก่อนคือไม่มีสังกะสีครับ ความคืบหน้าครับ เผื่อมีคนมาทงมาเที่ยวจะได้มาใช้ห้องน้ำนะครับ
ก็พอเรามาทำสังกะสีปุ๊บเลยว่า คำว่า คำว่ารัก
ถึงน่าจะโหดแต่อยู่ในบทโหมดใจบุญ
กูไม่อยากดูคลิปเลย
มาช่วยๆกันหน่อยนะ ช่วยๆกันทำห้องน้ำนะ ก็ได้น้องๆมาช่วยกันนะเข้าใจเรานะ นะแค่นี้นะนะจ๊ะนะจ๊ะจุ๊บ
นะจ๊ะพ่อมึงสิ
นั่น
ไม่ย้อนเท่าไหร่พี่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ไปได้ไหมไปได้ไหมไปนั่งเฮ็ดภาษากันดิมานั่งเฮ็ดอยากไปได้ไหม นะครับ ตอนนี้
เอาสิถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
ได้วิดีโอครับ สิ้นสุดหรือยังครึ่งตั้งเฮิงแล้วว่ะ พักผ่อนยามเย็นนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
อันนี้ใหญ่ปานี่หรือว่าหมากบกหมาใหญ่ปานี่สกลนครเขาขึ้นชื่อ โคขุนพลยาคำนะครับ เราก็มีเหมือนกันแล้วก็ขุนเหมือนกันนะครับ อันนี้หมา
หมาขุนครับ
อันนี้เป็นหมากกระบอกหมา ส่วนนี้ก็คือเสือร้องไห้หมา เสือร้องไห้หมา ใครไม่กินก็กดผ่านนะครับ ใครกินก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงมือ
ตรงไหน
เดี๋ยวผมขึ้นให้
ต้องดูนี่
เดี๋ยวช่องผมขึ้นให้นะครับ
โอเค
นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่เป็นเชฟในร้านเหรอครับ เชฟเทสครับ โอ้มือฆ่าโอ้มือฆ่าวะเนี่ยไอ้เรื่องโลกคนคุณคนนี้โอ้
ไม่ใช่เชฟครับนี่คือมือฆ่าครับดูหน้าตานะครับดูหน้าตา
ดูมือด้วย
ดูมือด้วย
แล้วก็มือสะอาด นักข่าวใจเย็นใจเย็นหิวข้าวหรือเปล่านี่ เราหิวข้าวหรือเปล่า
มา
นี่แหละนี่แหละโอ้โห นี่
นะครับในนี่คือเสือ
ตามมาขึ้นทำไมวะอยู่บนภูเขาไม่ใช่ทะเลไอ้นี่
อันนี้เสือร้องไห้หมานะครับแล้วก็กินอันนี้ อยากกิน
เสือร้องไห้หมา
เราจะไม่กินกับแจ่วขมนะครับเราจะกินเหมือนฝรั่งนะครับกินฝรั่งก็คือจิ้มเกลือนะครับ แต่ไม่ใช่เกลือฮิมาลายันนะครับ เกลือภูพานครับเกลือภูพาน
ฮิมาลายัน
ยังไม่แน่นอน
ฝั่งนี้มีดนตรีสด
แต่ตอนผมไปเจอพี่ที่ อะไร
เป็นไงครับหัวหน้าช่างครับวันนี้
เหนื่อยนิดนึงครับเพราะว่า โอ้ทุกคนช่วยกันครับช่วยกันมากเลยช่วยกันดู
<laughs> หยอกหยอกหยอก
นะครับถึงเวลามื้ออาหารกับ เชฟคนเดิมของเรานะครับผม
ต้องหมุนหลังโซ่ก่อน มันเหลือซะก่อนนะ
โอ้โห เชฟเติ่งของเราเหมือนเดิมเช่นเคย
ตอนเที่ยงก็กินหลายเลย
คนโตน้อยๆก็กินเพื่อลึกแต่
กินเพื่อผู้สาวกินเพื่อผู้สาว
นี่นักดนตรีสโมสรตำรวจมาเล่นให้หน่อยนะ
เอ๊ะอาจารย์ไม่สั่งข้าวเย็นไหม
ต้องตักปลาแดกใส่นิดนึงนะครับเรา
อยู่บ้านไม่ค่อยได้กินข้าวครับ
อยู่บ้านไม่ค่อยได้กินข้าวครับ
อาจารย์เงียบเลย
ต้องออกนอกบ้านจะได้กิน
นี่
ขอข้าวนะครับ ไม่ขอเล่าข้าวนะครับเบิร์ดละบอล
กูแล้วพี่
เรายังมี กันอยู่ไหมเธอได้ยินฉันไหม หรือการพบกันรักกันนั้นเพื่อจากหรือเพื่อการฆ่าเวลาใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเวลา 6:43 น.นะครับตรงนี้ผาอันนี้ผาอะไรน้องเจมส์ ตรงนี้ผาแดงนะครับน่าจะเป็นผาเป้านะครับไอ้ที่นั่งดีดกีตาร์นี่ผาเด้านะครับ
อาจจะบ้า เอาแต่เช้าเลย
โอ้โหแต่เช้าเลยเป็นไงครับ
นอนดีครับมีความสุขครับ สิ่งที่เราลุ้นกันก็ไม่มีนะครับฝน แต่มันอาจจะมาก็ได้เพราะว่าทางนู้นน่าจะมีสายฝน
ยามเช้าที่สดใสนะครับผม โอ้โรโยเท่นะจ่าคือ
subscribe ครับกับแชร์นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม เมนูเด็ดนะครับเมื่อวานนี้เมนูเด็ดนะย่างกระบอกหมา กับเสือร้องไห้หมาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม หลังจากลงมาจากผาเป้านะครับเราก็แวะพักผ่อนที่ น้ำตกเล็กๆนะครับ เป็นลำธารน้ำตกนะครับเพื่อจะอาบน้ำกันก่อนกลับบ้านนะครับผม ลำธารเล็กๆนะครับ น้ำใสๆ ในยามที่พักผ่อน เอาไว้พบกับเราคลิปหน้านะครับ คลิปนี้พวกเราจะขอลาไปก่อนนะครับผม
สิ้นสุดการรอคอยที่จะพบกัน ฉันปลูกเมล็ดพันธุ์บัดนี้มันเติบใหญ่ ดูแลมันอย่างดีด้วยความตั้งใจ